พ่อแม่หรือผู้ปกครองเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการป้องกันยาเสพติดเพราะมีอิทธิพลสูงสุดต่อการเจริญเติบโตของลูกตนเองตั้งแต่วัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทั้งนี้ลักษณะพื้นฐานการเติบโตของเด็กแต่ละคนทำให้เกิดโอกาสเสพสารเสพติดต่างกันด้วยลักษณะของเด็กที่มีโอกาสเสพสารเสพติดเช่นเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่ดื่มหรือติดเหล้าหรือใช้ยาเสพติดเด็กที่มีความพิการทางร่างกายมีปัญหาทางสุขภาพตั้งแต่เด็กๆเด็กที่มีครอบครัวแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งสับสนไร้ความรักขาดความอบอุ่น เด็กที่ถูกทารุณกรรมทางกายทางใจหรือทางเพศ เด็กที่มีอาการทางจิตเช่นชอบทำร้ายตนเองหรือคิดฆ่าตัวตาย เด็กที่มีนิสัยก้าวร้าวเป็นพาลขวางสังคมเข้ากับเด็กคนอื่นไม่ได้ เด็กที่เอาแต่ใจตัวเองเด็กขี้อายเกินไปหรือเด็กที่ประมาณค่าตนเองต่ำ เด็กที่ไม่ชอบไปโรงเรียนขาดเรียนหนีเรียนหยุดเรียนก่อนวัยอันควร เด็กที่ไม่มีจิตผูกพันกับคนอื่นหรือกับสังคมแวดล้อมใกล้ตัว เด็กที่ขาดทักษะชีวิตแก้ปัญหาไม่เป็นเด็กที่คบเพื่อนใช้ยา เด็กที่ลองยาตั้งแต่ก่อนอายุ15ปี อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลไปเช่นคุ้มดีคุ้มร้ายอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายมากซึมเศร้าเหนื่อยง่ายเก็บตัวปล่อยตัวความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลไปเช่นความสัมพันธ์กับครอบครัวแย่ลงทิ้งเพื่อนเก่าคบคนแปลกหน้าเป็นเพื่อนทำตัวลึกลับพฤติกรรมเปลี่ยนแปลไปเช่นไม่มีสมาธิเหม่อลอยไม่สนใจการเรียนผลการเรียนแย่ลงละทิ้งกิจกรรมที่เคยชอบไม่กินไม่อยู่ไม่หลับนอนเป็นเวลา ข้อสังเกตอื่นๆเช่นเงินทองและข้าวของในบ้านหายไป ตาแดงน้ำมูกไหลทั้งๆที่ไม่เป็นหวัดเป็นต้น ลักษณะของเด็กที่มีภูมิคุ้มกันต่อสารเสพติดเป็นเด็กที่มีจิตผูกพันต่อครอบครัวรักพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวมีระเบียบกฎเกณฑ์แน่นอนสำหรับความประพฤติของสมาชิกในครัวเรือนสมาชิกในครอบครัวพูดจากันรู้เรื่องเคลียร์ปัญหาข้อขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เด็กเคารพรักในศักดิ์ศรีของตนเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองประเมินค่าตนเองดีพอควร เด็กที่มีความสำเร็จในการเรียนทั้งกิจกรรมในและนอกหลักสูตรเด็กที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นช่วยทำประโยชน์ให้สังคม เด็กที่มีทักษะในการแก้ปัญหามีทักษะในการตัดสินใจที่ดีเด็กที่สามารถเข้ากับคนอื่นได้ดีเด็กที่มีทักษะในการจัดการกับอารมณ์ที่ไม่สุนทรี พ่อแม่ก็จะต้องมีทักษะในการสื่อสารเพื่อให้เข้าใจกันได้ดีกับลูก จะต้องรู้จักรับฟังลูก แสดงความสนใจและยอมรับรู้ในแนวคิด อารมณ์และความรู้สึกของลูก ฉะนั้นเมื่อสงสัยว่าลูกดื่มเหล้าหรือใช้สารเสพติด ควรปฏิบัติดังนี้ อย่าขวัญเสียหรือตีตนไปก่อนไข้ ให้คุมสติให้อยู่ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แก้ไขได้ อย่าโทษตนเองหรือโทษคนอื่น เพราะไม่ช่วยให้เกิดผลดีใดๆทั้งสิ้น อย่าโมโหให้ระงับอารมณ์โกรธให้ได้ก่อน อย่าด่วนสรุปให้รู้จักประเมินสถานการณ์ก่อน อย่าสอบถามหรือไต่สวนในขณะที่ยังเมายาอยู่ เพราะจะเป็นชนวนให้เกิดการทะเลาะวิวาท เหมือนราดน้ำมันลงในกองไฟ จงพูดคุยกันให้รู้เรื่องตามข้อเท็จจริงเมื่อลูกส่างเมาแล้ว จงวางกติกากฎเกณฑ์และบทลงโทษให้เหมาะสม จงปฏิบัติตามกติกากฎเกณฑ์ข้อตกลงอย่างเคร่งครัด และจงให้ความช่วยเหลือลูกเพื่อให้รับการบำบัดรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป